มากที่มาโรงเรียนก็มีแต่ ใช้ถางป่าเพราะด้านหลังนี่เป็นป่าทั้งนั้นเลยนะคะ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำว่าพวกพี่เสื้อแดงเนี่ยมาจากไหนกันหมวกแดงเสื้อแดงหมวกแดง หน่วยงานของพวกพี่มีชื่อว่าสถานีควบคุมไฟป่าดงใหญ่ค่ะ สถานีควบคุมไฟป่าดงใหญ่นะคะ มีพื้นที่รับผิดชอบ หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่ ก็จะมีเนื้อที่ครอบคลุมคือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่ แล้วก็เขตห้ามล่าสัตว์ป่าลำนางรอง แล้วก็อุทยานแห่งชาติตาพระยาเป็นบางส่วน พื้นที่รับผิดชอบ หน้าที่ความรับผิดชอบคือควบคุมกำกับ ป้องกันไม่ให้เกิดไฟป่านะคะ สมมุติน้องๆเห็นไฟป่าก็แจ้งมาที่สถานีพวกพี่ได้เลย ตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นเบอร์โทรไหมเอ่ย ฟังไม่ได้ยินเลย หน่วยงานก็ลงซ้าย เลยอนุสาวรีย์เราสู้ลงไปจะอยู่ตรงข้ามกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่นะคะ อ่าและทีนี้ ต่อไปก็จะเป็นการเอาแบบสั้นๆแล้วกันเนาะ เป็นการแนะนำอุปกรณ์จากพี่สุวรรณเสามั่นนะคะ อ๋อจากพี่น้ำอ้อยซับเมืองค่ะ
อ่าเดี๋ยวพี่น้ำอ้อยจะขอแจ้งชื่อผู้บังคับบัญชาก่อนนะคะ หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าของเราชื่อ หัวหน้าสมศักดิ์กัญญากัญญมีค่ะ ท่านเป็นวันนี้ติดภารกิจไม่ได้มาร่วมงานด้วยก็เลยส่งตัวแทนของพวกเราเจ้าหน้าที่ที่สถานีมาร่วมงานด้วยนะคะ วันนี้นะคะอุปกรณ์ดับไฟป่าของเราตอนนี้ที่นำมาโชว์อยู่สาม สามชิ้นนะคะ ชิ้นแรกนี้คือ พี่สุวรรณเสามั่นถือเนี่ยคือไม้ตบนะคะ ไม้ตบพี่สุวรรณคะ ไม้ตบเนี่ยหน้าที่สำคัญของมันคืออะไรคะ
ใช้เป็นอากาศครับ
แล้วแล้วตัวแรกที่เรานำไปใช้ในการดับไฟเลยคือ อันไหนคะ
ถังน้ำครับถังน้ำ
อันนี้เราเราจะให้ดูก่อนนะคะว่าไล่ไล่ลำดับความสำคัญของเราก็จะมี
ถังน้ำก็ไม้ตบนะครับ แล้วก็ไฟคอก
ค่ะความสำคัญของเรา อันดับแรกก็คือ ถังน้ำนะคะที่พี่สุวรรณเขาถือและ ที่เราใช้ในการปฏิบัติงานดับไฟป่าเริ่มแรกเลย ก็ตามไปด้วย ถังน้ำเสร็จแล้วก็ตามไปด้วย ไม้ตบค่ะ แล้ว ตามไปด้วยไม้ตบเสร็จปุ๊บอันนี้ก็คือไปทำ
จุดไฟครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่สุวรรณเออพี่ สอ สาธิตให้ดูก่อนนะคะ
ค่ะลักษณะการฉีดจะฉีดไปที่ฐานของเปลวไฟนะคะสมมุติมีไฟขึ้นก็จะฉีดไปที่ฐานของเปลวไฟ เอ๊ะพี่พี่หวนคะเราเอาน้องๆขึ้นมาเต้นกระเด้าดินบนเวทีดีไหมคะ ได้ได้ กว่าจะเป็นต้นไม้ได้หนึ่งต้น นานเหลือทนถ้าเป็นป่าจะแค่ไหน ไฟป่าผลาญสิ้นลงเพียงอึดใจ แสนเสียดายเวลา กว่าจะกลับคืน ป่านั้นคือมณีมีค่าอนันต์ ป่าดงพงไพรไทยยั่งยืน ค่ะก็ เจ้าหน้าที่ จากสถานีควบคุมไฟป่าดงใหญ่ ก็ขอจบในเรื่องวิชาการเล็กๆน้อยๆจากนี้ก็จะโยนหน้าที่ให้กับพี่สงวนจันทร์ศูนย์นะคะ